โอ้ยอย่าทำน้องอย่างนั้นสิลูกน้องเจ็บ <laughs> พี่ตังมันเจ็บอยู่นะลูกน้องตาค้างแล้วนะ <laughs> วันนี้พี่ตังอารมณ์ดีอะไรวะเล่นกับน้องนะ พี่เลยเอา ไปไหนล่ะมาเร็วๆๆมาลูก มาเร็วๆ คึกคักอะไรกันแต่เช้าวะ อ่ะโน่นโน่นไปเอาบอลหน่อยลูกถึงไม่ทะเลาะกันไป เอา ไว้ แว่นชิเลนบอล ของโอ้นะแว่นเอ้ย ของแว่นนะเนี่ยเอ้ยแว่นมากที่อย่างเอ้ย ไม่ได้เล่นเดินนะ เอาแว่นไปโน่นลูก ไปเร็วใครจะเก่ง ใครจะแย่งบอลได้อ่ะพี่โอห้ามกัดพี่นะ โอ๊ยน้องจะฉี่ <laughs> น้องจะฉี่ลูก โอ้จะฉี่อ่ะแว่นอ่ะโอ้เลยเลิกปวดเลยอ่ะไปฉี่ที่อื่นดีกว่า แว่นเล่นบอลผู้เดียวก็ได้ได้โอ้ แว่นน่ารักมาละทุกคน ไปละ ไป <laughs> เล่นซ่อนหากันแล้ว เฮ้ยพี่แว่นเอาออกแม่ อย่าเล่นลูกไม่กินอย่างนั้นแอะทิ้ง ทิ้งทิ้ง ของแว่นมากกันเนาะ ก็แว่นมากกันนะ แว่นนั่งเปวะลูกแว่นนั่งเปวะ แว่นลงไปทำไมล่ะ โอ้จะฉี่ทีไรอ่ะแว่นก็กวนโอ้โอ้ก็ไม่ได้ฉี่สักทีอ่ะโอ้เล่นบอลดีกว่าเอามาทางนี้ลูกเอามาทางนี้ โอ้โห นักฟุตบอลทีมชาติทั้งหลาย เช็ดกูละโอ้ บอกว่าอย่ากัดหูพี่บ่อยนะโอ้หูพี่เป็นรอยมด เอาละแม่ตุเตะโดนตูดแล้วนะโอ้เจ้า <laughs> ของมันของโอ้นะแว่นอะ แว่นอุ้ยดูดิ มันกัดกันจนขนมันออกหมดเลยเนี่ย มันเป็นไก่ชนแล้วเนี่ย <laughs> เล่นเหมือนไก่ชนนะ ดูดิ คืนอะไรไม่รู้แต่เช้า กำลังจะฉี่พี่แว่นกระโดด สับจากเอา มากันนี้มันแกมันอยากเล่นแต่น้ำโกย โอ้เข้าบ้านดีกว่าแม่จะไปไหนอ่ะแม่ แม่ต้องอยู่กับโอ้ดิถ้างั้นโอ้วิ่งตามเลยนะ โอ้ยดอกไม้อะเนาะ ดีนะมันยังขึ้นให้เนี่ย ชอบมานั่งทับเอา ไปไหนเอาแว่น เอาแว่นไปไหนเอาแว่น โอ้เข้าบ้านเฉยเลยได้สงสัยไปขุดเอาขนมคืนหรือเปล่า ใช่ไหมขนมที่โอ้มันฝังไว้เปล่า หรือมันเอาขี้ดินขี้หินเข้าวะ มันมืดเลย โอ้แว่นไม่ได้อาบน้ำตั้งอาทิตย์หนึ่งอะ แว่นก็เป็นขี้เป็ดอะพี่ตังทำอะไรอะพี่ตัง ตังกับลบเด็กหน่อยแล้วมันมากัดตังตังตังคือคนช่วยแต่ตัง ตังก็งามอยู่แล้วล่ะจะชิมันย่องคืออะไร นี่ต้นสวยเนี่ย พี่แว่นได้อะไรมาเมื่อกี้แอะพี่โอกินอะไรอ่ะ ขนมเหรอ มึง ได้ขนมแลนเขาทั้งในรถ มันบ่แม่นขนมเด้เนี่ยมันกินหยังวะ เอ๊ะ อะไร อะไรไม่รู้ อ๋อนี่บ่ ที่ไปขุดมานี่คือขนมนี่บ่ฮาแว่น เออ ที่แคบๆก็เล่นเข้าไปเอ้า มันจะแย่งขนมกัน <laughs> อันนี้มาหักเครื่องมา หักเครื่องไว้ โอ้ยอย่าดึงหัวเนาะ <laughs> อันนี้อ่ะอันมา หักเครื่องมาได้ ยุ้มหัวกันเอาไปเลย ขนหลวงเบิดน่ะข้อมโอมันเห็นชัดเพราะว่ามันขนเข็ม อีแว่นน่ะขนหูรุด หยอกเล่นกันยังไงทำไมกัดขนกันออกมันเป็นไก่ชนเหรอลูกฮะอ่ะมันเป็นไก่ชนเหรอ เอามันเอานั้นมากัดหูแว่นหูแว่นเลือดออกเลย ก็แว่นอะกัดตัวโอ้อะขนหลุดร่วงหมดแล้วอะใครไปอันไหนใครไปอะไรอะ โอ้ยว่าแต่ได้ยินเสียงประตูนะสู โอ้ย แล้วพี่ตังนะ ได้ยินเสียงประตูปุ๊บมาวิ่งปั๊บเลยนะทุกคน เฮ้ เฮ้แว่นนะแว่นนะแว่นนะ แว่นนะนะแว่นนะตาหักคักเลยนี่แว่นนะตาหักตัว แว่นนะงามจ้ะ ไหน พี่ตังทำไมไม่เอาไปฉี่อะลูกฉี่ใส่ในบ้านไม่ได้นะ แม่สิไปแฉเดี๋ยวเขาขาบเอาอยู่หรอก นะเออเนาะไหนโอ โอมีเห็บหรือเปล่า โอคิดตาออกเลยลูกคิดตาออกนะครับ มันคิดตาของโอจะมาเอาออกทำไมอ่ะโอชอบอ่ะ โอ้ถนอมไว้อ่ะพี่ พี่อ่ะโอ้ชอบถนอมขี้ตาไม่ให้เอาออก โอ้ยแว่นไปขี้หลังเอ้ย ก็แว่นเนี่ยขี้หลังพี่ตังพี่ตังพี่ตังก็มาอมหัวแว่นนะ แว่นขี้หัวเนี่ย โอเล่นด้วยนะ ขอโอเล่นหน่อยอ่ะพี่ตังอ่ะพี่ตังอ่ะหุ่นดีอ่ะ พี่ตังเริ่มรำคาญแล้วโอ้ยกูมีน้องเมื่อพร้อมพี่ตังบอก กูมีน้องเมื่อพร้อมหนักแนวนี้ กูว่าท่านพร้อมกูว่าท่านอยากมีสูเลยเหรอ เฮ้ยบอกว่าอย่าวุ่นวายน้ำกูหลายกูเมื่อย กูขี้คร้านเลี้ยงน้อง เอาแล้วจะไปรุมพี่แว่นทำไมอ่ะโอ้ อย่าทำให้พี่มันเจ็บอ่ะนั่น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 เล่นจริงเจ็บจริงอยู่แล้วนะเนี่ย โอ้ย พี่ตังก็แยกน้องหน่อยสิลูกพี่ตังแยกน้องหน่อยเร็วลูก <laughs> ไม่ได้หรอกตังค่าเก่าอยู่ <laughs> ตังไม่เล่นกับน้องหน่อยล่ะ บอตังช่างมันเอาตังเล่นน้ำมันก็ได้ตังจะช่วยอีแวน ตังจะช่วยกัดหัวอีแวน <laughs> โอ้ก็แค่อยากเล่นกับแว่นเฉยๆอ่ะกัดนิดเดียวทำเป็นร้องอ่ะ เอาเล่นจริงเจ็บจริงไม่มี stand-in อีกแล้ว <laughs> ไปเห็นขาน้องอ่ะวันนี้ โอ้ยอย่าลุมแว่นหลายสงสารแว่นหน่อย แว่นย่อมทุกอย่างนั่นแหละเพื่อให้ทุกคนมีความสุข <laughs> แว่นน่ะย่อมพีๆเลยอ่ะเอาโลดเอาโลดเอาแว่นกักๆโลดแว่นเจ็บก็บ่เป็นหยังดอก โอ้ย โอ้ย เอาละเอาละแว่นจะโมโหละ แว่นจะโมโหแล้ววันนี้มักลุ่มแว่นหลายเว้ย แล้วพักกันตั้งลุ่มตะมันที่รีแหละ มักออกมักกัดที่ปีกไปแล้ว มักอันนี้กูเจ็บเป็นนะมึงดึงตะขากูนี่แหละโอ้ยอย่าทำน้องอย่างนั้นสิลูกน้องเจ็บ <laughs> พี่ตังมันเจ็บอยู่นะลูกน้องตาค้างแล้วนะ <laughs> วันนี้พี่ตังอารมณ์ดีอะไรวะเล่นกับน้องนะ พี่โอเป็นไก่ชนเหรอลูก โอ้แค่สะกิดนิดเดียวเองเหรอป๊าป๊าอย่ามาว่าให้โอนะ วันนี้พี่ตังอารมณ์ดีอะ พี่ตังเล่นกับน้องฝนจะตกอะพี่ตังอารมณ์ดี พี่ตังไม่เหงาอะพี่ตังมีน้องแล้วพี่ตังไม่เหงาอะ แต่อยากจะบอกว่าตังน่าจะมีน้องเมื่อพร้อมนะลูก ไอ้สองตัวนี้มันดื้อสุดๆนะ โอ๊ยก็จะลุมแว่นหน่อย ลุมพี่ตังเลยเร็วพี่ตังตัวใหญ่เลยลูก ลุมพี่ตังเลยคนนี้ ไอโอมไม่เอาไอโอมชอบกัดแว่นนะ อันน่ะเพิ่นก็มักกัดอันจิ้มหน่องเด้จิ้มเอื่อยเด้ พี่โอนั่น แหม พ่อมันก็แสบแถวว่าแว่นกูก็มักแล้ว ทำแว่นได้ไหมล่ะลูกแว่นนี้เข้าในรถแล้วพี่ตังเข้าได้ปะล่ะ เอาละตั้งหลักแล้วแว่นตั้งหลักแล้ว สงสารแว่นแน่ แว่นนะผู้เดียวไว้แว่นกับเมีย โอ้โหสเต็ปเธอนะ เลิกทำให้แว่นได้แล้วนะโอ้ ดูเอาดูแว่นไม่ไหวแล้วแว่นเข้าในรถ เฮ้ยรถป๊าจะพัง รถป๊าเป็นรอยหมดอ่ะ มันจะโดนรถนั่นเป็นได้ล่ะเป็นได้ล่ะ ไม่ได้จัดการให้เลยอ่ะ เอาแว่นมันคึกคักละ แว่นมันเอาจริงแล้วเว้ย แว่นเอาจริงอะนะสิบอกให้ไปไหนแล้ว แว่นไปไหนแล้วแว่น แว่นหายไป แว่นก็เจ็บแว่นก็แล่นหนี โอ้ยอย่าทำพี่แรงหลายโอ้ย มากันหนิงมาย่อมกูเลยเว้ย มุดใต้ท้องรถเอาแบบนี้ เอาเอ้ย พี่ตังก็ทำน้องแรงเกินลูก ฝนตกเหรอ เอ๊ะฝนจะตกแล้วนะ โอ้ยลุมแว่นใหญ่เลยอ่ะทุกคน แว่นเนี่ยเจ็บเด้ป๊าป๊าช่วยแว่นแน่ ป๊าป๊าช่วยแว่นแน่แว่นเจ็บอ่ะพี่ตังอ่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แว่นเอาคืนละแว่นเอาคืนพี่ตังแล้วนะ เซตแว่นนะพี่ตัง แต่บอกโอ้เดี๋ยวมันมาย่อมแว่นเลยเว้ย แว่นแล่นนี้มันก็แล่นนั่ง แว่นน่ะเข้าไปแต่ข้างในรถอ่ะเดี๋ยว มันโดนรถป๊าโอ้ก็ไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่อ่ะ เอาดิเอาดิ โอ้เวียนหัวเว้ย เวียนหัวเว้ย เอ้ยอย่าทำพี่แว่นแรงพี่โอปล่อยอย่างนี้ลูก นั่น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 เป็นไดล่ะบัดนี้เอาจริงละบัดนี้เอา ไม่แยกเด้อ ไปหายายดีกว่า กินน้ำดอกแว่นเมียไหล แว่นน้ำยายเว้ย แบบนี้ไม่ไหวเว้ยโอ้โหลุ่มเว้ย พี่ตังมาอีกแล้วพี่ตังเอ้ยเล่นก็พี่ตังนี่แหละ เอ้า แว่นก็ขึ้นมาได้แล้วพี่ตัง <laughs> แว่นจะขึ้นกับพี่ตังเอาแว่นนอนแล้วเมื่อย แว่นนอนแล้วเด้อเมื่อยละเที่ยวเล่นดอก
โอ้โอ้กินน้ำก่อนนะโอ้เหนื่อยอ่ะ โอ้ไม่กินหรอกถาดเล็กๆอ่ะถังเล็กๆอ่ะ
แว่นน่ะกินถังเล็กๆอ่ะกินน้ำนี่โอ้ โอ้มาเมียน <laughs> กินด้วยหน่อยแว่นนะ <laughs> นอนได้แล้วลูกพักผ่อน เล่นเหนื่อยแล้วก็นอนนะอย่า อยู่ใครอยู่มันจบ อวสาน รู้จักกันเนี่ย รู้จักกันเนี่ยเล่นเหนื่อยแล้วก็นอนนะ เล่นเหนื่อยก็นอนนะอ่ะ บ่แล้วอีกผู้นั้น ยายเห็นอย่างยายเปิดพัดลมบอกเอ้ยครับเปิดพัดลมตังกับมาโหลดแล้ว <laughs> ของตังมากนะตังก็นอนใจพัดลมโหลดแล้ว รู้นะครับทุกคน เมื่อมีพัดลมพี่ตังก็ลงมานะครับ เมื่อยายเปิดพัดลมให้พี่ตังก็ลงมานะครับ
โอ้โอ้เย็นสบายเลยแบบนี้อ่ะ เล่นเหนื่อยๆแบบนี้เย็นสบายแล้ว มันร้อนมากอ่ะ
โอ้แว่นได้ที่นอนใจหรอกเว้ย <laughs> พานอนแต่ละคนโอ้ย และแล้วก็หมดสภาพนะครับ
และแล้วก็หมดสภาพนะครับ พี่แว่นกับพี่โอหมดสภาพเลยนะครับ โอ้ย น่าสงสารนะเหนื่อยก็เป็นนะ
แว่นก็เมียเป็นด้วยป๊าป๊าโอ้ย มักโอมันเฮ็ดแว่นแห้งหลายแว่นมีไง
โอ้ต้องลาพี่ๆไปแล้วล่ะเพราะว่ามันเหนื่อยมากอ่ะโอ้ไม่ไหวต่อไปแล้วอ่ะโอ้เล่นไม่ได้แล้วพี่ๆสวัสดีครับหน่อยโอ้สวัสดีครับหน่อยเลย